อ้วนขอถ่ายอีกหน่อยอ้วนจ๋าอ้วนจ๋าอ้วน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 เล่นอยู่กับต่อเล่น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  เล่นเลย เล่นเล่นเล่น เล่นเลย อย่าเข้าบ้านดิเล่นด้วยกันก่อน อ่าเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเร็ว หวงของเล่นอีกกลัวยายเก็บเอาเหรอ โอ้ยไปแล้วรู้จักหวงของเล่นด้วย <laughs> เอ้ย โอ้โหคาบไปเก็บไว้อะลูกโอ้โหน่ารักเนาะ รู้จักหวงของเล่นอีกต่างหากนะเนี่ย
ปีหน้าจะขึ้นอีกนะ ขึ้นหมดนะ อันก็ยังไม่ถึง
มาใส่บาตรแล้วนะคะ วันนี้มาใส่บาตรแต่ว่าถ่ายกล้องหลังนะคะ หลวงพ่อยังบ่ทันมาหกโมงกว่าแล้วนะคะ ก็ รอแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ใส่บาตรแล้วจะเข้าบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับผู้ติดตามคลิปนี้นะคะได้บุญนำกันค่ะเอาบุญมาฝากค่ะ โชคดีนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ